One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับคุณหลิวนะครับจาก Mooliw Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับการใส่รหัสเชิญไม่ได้นะครับขึ้นปัญหา การควบคุมการฉ้อโกงนะครับ ขึ้นเกี่ยวกับปัญหา เครือข่ายผิดพลาดนะครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับอัปเดตจากเพื่อนๆสมาชิกช่องเรานี่แหละครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เอาไว้ผมก็ได้สรุปความมาดังนี้นะครับผมนะ เป็นสิ่งที่ทางแอปเขาตั้งระบบมานะครับเพื่อการตรวจสอบนะครับผม ก็คือส่วนมากที่จะเกิดขึ้นปัญหาฉ้อโกงเนี่ยนะครับก็คือเกิดกับ ผู้เชิญที่เป็นสมาชิกใหม่เป็น ID ที่เริ่มเล่นใหม่นะครับสมัครมาใหม่เพื่อเชิญเพื่อนเอารางวัลนะครับ ระบบเขาก็จะตรวจสอบได้นะครับว่าเราเป็นID ใหม่สมัครมาเพื่อ จะรับรางวัลของเขาเขาก็จะตรวจสอบ เยอะนิดนึงนะครับตรวจสอบ ติดล็อกไม่ให้ผ่านง่ายๆนะครับผม วิธีการสำคัญนะครับวันนี้ผมได้ลองแล้วนะครับ จะเรียกว่า 100% ตามที่เพื่อนสมาชิกบอกมานั้นจะใช่หรือไม่ก็ต้องไปลองกันเองนะครับเพราะว่าของผม ลองแล้วนะครับ ปกติอันนี้เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่า ปกติ ID ที่ผมเชิญเพื่อนๆเนี่ยเป็น ID ที่ผมสมัครขึ้นมาใหม่นะครับไม่ใช่ ID ที่ผมเล่นตลอดนะครับเพราะว่าตอนแรกไม่ได้มั่นใจอะไรว่าจะได้ มีรายได้อย่างเงี้ยนะครับ ผมก็เป็น ID สมัครใหม่โปรไฟล์ก็เป็น ภาพปกYouTube เป็นแค่ตัวหนังสือนะครับเมื่อก่อนผมจะใช้คำว่า Music นะครับ ก็แค่นั้นนะครับ ก็คือไม่ได้ยืนยันตัวตนอะไรเลยมันก็จะเชิญได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นอย่างเงี้ยมาตลอดนะครับขึ้นฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอดีตามคอมเมนต์นี้นะครับผมจะขึ้นภาพให้ดูนะเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ไว้ว่าจะต้อง เล่นเป็นปกติครับคนที่เชิญนะ คนที่เชิญเพื่อนเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่เล่นแอป TikTok อยู่แล้วเป็นปกตินะครับ ใช้งานตลอดนะครับ นะ วันนี้ผมก็เลยโอเค ปกติผมก็เล่นอยู่แหละแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเล่นทั้งวันเล่นจนครบภารกิจอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะครับดูเล่นๆไปบ้างนิดหน่อยนะครับแต่วันนี้พอดี ก็ตั้งแต่ เมื่อวานนะครับ ของวันที่อัดคลิปนะ ผมก็เห็นคอมเมนต์เพื่อนเขาคอมเมนต์มา โอเคผมก็ไปทำตามนะครับผมก็ลองเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับเป็นภาพตัวเองนะครับ อัปโหลดคลิปนู่นนี่นั่น เนาะปกติผมอัปโหลดแค่คลิปที่ทำเกี่ยวกับหารายได้ TikTok นะครับในTikTok ของผมเองอะใน ID ของผมอะแต่ผมก็อัปโหลดมีคลิปเกี่ยวกับตัวเองนู่นนี่นั่นลงไปบ้างนะครับ แล้วก็มี ไปคอมเมนต์คนอื่นมีกดไลค์กดหัวใจเขาใช้คำว่ากดหัวใจนะกดใจให้คนอื่นนะครับ ก็เล่นอยู่เงี้ยทั้งวันเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆ ต้องเท้าความก่อนว่า ก่อนหน้านี้ ในเมื่อคืนที่ผ่านมาผมก็ มีมือถือเครื่องนึงเนาะ แล้วก็พยายามกรอกรหัสนะครับมันไม่ได้เลยตั้งแต่ เมื่อวานยันวันนี้นะครับช่วง เช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ โอเคผมก็เลยเนี่ย ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ช่วงเย็นนะครับ จนกระทั่งช่วงเย็นผมก็ดูครบภารกิจอะไรเรียบร้อยหมดเปลี่ยนแปลงอะไรหมด แล้วก็ปกติใน ID ผมอ่ะในเครื่องไม่ใช่ใน ID ในเครื่องผมมีทั้งหมด 4-5 ID อ่ะผมสมัครไว้กะว่าจะกินรางวัลเขาอ่ะอันนี้พูดให้ฟังตรงๆเลยนะครับ 4-5 ID ว่าจะเอาไว้กินรางวัลเขา แล้วก็ ผมก็มาลบออกหมดเลยนะครับเหลือไว้อยู่แค่ ID เดียวนะครับ เหลือไว้แค่ ID เดียวเพื่อที่จะทำกิจกรรมเนี่ยเพื่อให้เป็นตัวตนของเราตัวตนเดียวนะครับในเครื่อง หลังจากที่ใช้งานทุกอย่างเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผมก็เอาไอ้เครื่อง เป็นผู้ถูกเชิญนั้นมาลองกดดูอีกครั้ง ผลปรากฏว่า ไม่ต้องกดย้ำอะไรเลยครับกดทีเดียว กดทีเดียวตึ้ง เข้าในทันทีเลยประมาณช่วงเย็นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ ก็เอาไปลองใช้ดูได้สำหรับคนที่แบบว่าสมัครมาใหม่ปุ๊บแล้วเอาไปเชิญเพื่อนต่อเลย สมัคร ID มาใหม่เพื่อจะเอารางวัลเนี่ยเชิญเพื่อนต่อเลยอย่างเงี้ย อาจจะมีปัญหาในส่วนนี้นะครับ ซึ่ง ผมไม่สามารถการันตีได้นะครับว่ามันจะใช้ได้ 100% นะครับไม่มีใครการันตีได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าบางคน ก็สมัครมาใหม่ๆนี่แหละแต่อยู่ดีๆเชิญปุ๊บก็ได้ปั๊บก็มีนะครับเหมือนผมเคยเชิญเพื่อนมาตอนสมัครใหม่ๆก็เชิญปุ๊บก็ได้ปั๊บ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับระบบAI นะครับ ตรวจสอบในขณะนั้นนะครับผม นะว่าจะตรวจจับเจอความผิดปกติของเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้หลายๆแนวทางนะครับในการประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับแบบนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบนึงแบบนี้ไม่ได้ก็เปลี่ยนแบบนึงทำแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โห ผมทำตามแล้วไม่ได้ครับ ติดมา 4-5 วันค่อยกดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ให้ศึกษาแล้วก็ลองหาหลายๆแนวทางนะครับ ถ้าไม่รู้จะศึกษาที่ไหนก็กดติดตามช่องของ Mooliw ไว้นะครับเพราะว่าผมจะอัปเดตข่าวสารพวกนี้ทุกวันให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับ นะส่วนเรื่องการกดย้ำๆนะครับก็ยังมีคนใช้ได้อยู่นะครับก็ลองดูก่อนถ้าไม่ได้ก็พักนะครับแต่แนะนำว่าอย่ากดต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับ ที่ผมทำให้ดูก็ไม่ได้กดเป็นเวลานานนะครับอันนั้นคือคลิปมันเอามาเร่งเอานะครับก็คือกดย้ำๆดูสัก ประมาณไม่ถึงนาทีอ่ะไม่กี่ครั้งอ่ะย้ำๆๆๆไป แล้วก็พักไปเป็นชั่วโมงพักไป 30-40 นาทีก็ว่าไปนะครับแล้วค่อยกดย้ำๆๆๆต่อแบบนี้นะครับไม่ใช่กดตลอดเพราะอาจจะโดนบล็อกได้นะครับเพราะว่ามีเพื่อนหลายคนแจ้งขึ้นมาว่าจะโดน คุณพยายามมากเกินไปแล้วก็โดนบล็อกไป24ชั่วโมงอะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีหลายแนวทางนะครับให้ลองให้เยอะที่สุดให้มากที่สุดนะครับแล้วคุณจะพบทางออกนะครับเหมือนผมนะครับผมก็ ดูมาเยอะแล้วก็ได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆนะครับผมได้คอมเมนต์จากเพื่อนๆในช่องเรานี่แหละนะครับ ใครติดปัญหาอะไรลองอ่านคอมเมนต์ดูก่อนก็ได้เพื่อนๆเราช่วยกันตอบแทนครูหลิวนะครับตอบคอมเมนต์เพราะว่าครูหลิวไม่ได้ ว่างมาตอบทั้งวันเนาะก็มีเพื่อนๆช่วยกันตอบช่วยกันอะไร ในนี้ก็ รู้สึกดีใจมากเลยนะครับก็ให้ช่วยเหลือกันแบบนี้ต่อไปนะครับโอเค สำหรับคนที่ เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะครับไม่เคยทำไม่เคยสมัครนะครับครูหลิวมี ลิงก์เชิญลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับผมนะแล้วก็เป็นลิงก์ของวิธีแก้ปัญหาต่างๆนะครับผมกดเข้าไปดูได้นะครับเข้าไปศึกษาได้นะครับส่วนคนที่ไม่มีที่จะเชิญเพื่อนนะครับฝากลิงก์ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เต็มที่เลยนะครับสามารถฝากลิงก์ของตัวเองได้นะครับผม ช่วยๆกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ไม่เข้าใจตรงไหนดูคลิปให้จบก่อนดูคลิปให้ ครบให้ทั่วก่อนนะครับค่อย inbox มาถามครูหลิวให้ Facebook ส่วนตัวไว้แล้วใต้ คลิปนี้นะครับผม มีทุกคลิปนั่นแหละผมให้ไว้ทุกคลิปเลยนะครับตอนนี้โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ